สวัสดีครับ ใน อี พี นี้เราจะมาคุยกันในเรื่องทำไมในยุคนี้ผู้คนมากมายถึงรู้สึกไร้ตัวตนและก็มีชีวิตเหมือนอยู่ไปวันๆกันมากขึ้นนะครับ ในโลกที่ขับเคลื่อนด้วยการมุ่งหาความสำเร็จและก็อำนาจมากขึ้นเรื่อยๆ แนวคิดเรื่องการมีความสุขกับตัวตนภายใน ความภาคภูมิใจในตัวเอง ความสุขจากใจโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีใครรู้เห็น และความเป็นตัวของตัวเองนั้น ดูเหมือนจะค่อยๆจางหายไป ไม่ค่อยมีใครเอามาเป็นเหตุผลในการใช้ชีวิตอยู่มากเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ การเปลี่ยนแปลงแบบนี้ทำให้เกิดคำถามที่ให้ความรู้สึกสิ้นหวังและก็รุนแรง นั่นคือเหตุใดคนจำนวนมากในทุกวันนี้จึงรู้สึกไม่มีตัวตนเป็นของตัวเองกันมากขึ้น คำตอบนั้นมีหลากหลายแง่มุมนะครับ อย่างเช่นเป็นเพราะมีรากฐานมาจากค่านิยมทางสังคม สัญชาตญาณในการเอาชีวิตรอด และการขาดความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับแง่มุมที่ลึกซึ้งของชีวิต ทำให้คนจำนวนมากอ่อนแอจนง่ายต่อการถูกบงการ ใน อี พี นี้เราจะมาคุยถึงสาเหตุที่ทำให้ความเข้มข้นและชัดเจนของตัวตนมนุษย์เรา นับวันยิ่งลดความสำคัญลงอย่างเห็นได้ชัด เป็นเพราะอะไรบ้างเรามาฟังกันนะครับ เหตุผลข้อที่หนึ่ง โลกทุกวันนี้เจริญรุ่งเรืองด้วยความเข้มแข็งและความสำเร็จ ไม่ใช่ด้วยศีลธรรมอีกต่อไปแล้ว ในโลกของเราทุกวันนี้เราตัดสินกันโดยเน้นถึงความเข้มแข็งและความสำเร็จที่เห็นได้จับต้องได้ภายนอกอย่างชัดเจนนะครับ สิ่งนี้หมายความว่าอะไร คำตอบนั้นง่ายมากก็คือ ผู้คนให้ความสำคัญกับอำนาจเหนือคนอื่น และความสำเร็จทางด้านวัตถุ มากกว่าการทำสิ่งที่ถูกต้อง ลองคิดดูครับว่าเมื่อเราจะตัดสินหรือว่ายอมรับว่าใครคือคนที่ประสบความสำเร็จ คนในสังคมก็มักจะเน้นไปที่สิ่งที่พวกเขาทำสำเร็จที่เราเห็นด้วยตา ได้ยินด้วยหู สัมผัสด้วยประสาทสัมผัสของเรา เราไม่ได้เอาวิธีที่พวกเขาทำมาเป็นตัววัดความสำเร็จ ทัศนคตินี้มีอิทธิพลต่อทุกคนในสังคมนะครับ มันส่งสัญญาณถึงทุกคนว่าถ้าคุณต้องการได้รับการยอมรับ หรือว่าต้องการได้รับความเคารพ คุณจะต้องแข็งแกร่ง มีอำนาจ มีอิทธิพล และประสบความสำเร็จทางวัตถุ การเงิน ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยต้นทุนอะไรก็ตาม แทบไม่มีใครสนใจว่าคุณได้มาด้วยวิธีไหน ปัญหาของเรื่องนี้ก็คือศีลธรรมจะถูกผลักไปอยู่เบื้องหลัง การทำสิ่งต่างๆอย่างถูกต้อง ความซื่อสัตย์ และการเอาใจใส่คนอื่น อาจจะไม่ทำให้คุณแข็งแกร่งมีอำนาจเหนือคนอื่น หรือว่าดูเก่งกว่าคนอื่นได้ นี่ไม่ได้หมายความว่าคนทุกคนจะแย่ไปหมด แต่ว่ามันเป็นการชี้ให้เห็นว่าทำไมคนบางคนถึงไม่ให้ความสำคัญกับการเป็นคนดี มีศีลธรรมจากภายใน นั่นเพราะพวกเขาแค่พยายามปรับตัวให้เข้ากับโลก ที่ให้ความสำคัญกับอำนาจและวัตถุอยู่เหนือหลักการทางศีลธรรมและความดีนั่นเองครับ เหตุผลข้อที่สองที่ทำให้คนเราในยุคปัจจุบันนี้กลายเป็นคนที่ไร้ตัวตนกันมากขึ้นก็คือ ความโหดร้ายเห็นแก่ตัว กลายเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการอยู่รอด ไม่มีใครสนใจคุณจนกว่าคุณจะชนะ ชีวิตนั้นยากลำบาก และบางครั้งก็รู้สึกเหมือนอยู่ในสนามรบ นี่คือความจริงที่ยอมรับได้ยากและก็น่ากระอักกระอ่วน การเป็นคนโหดร้ายมักจะถูกมองว่าคือความจำเป็นเพื่อความอยู่รอด ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น และเคารพคุณมากขึ้นเมื่อคุณเป็นผู้ชนะ โดยเฉพาะชนะทางด้านวัตถุและเงินทอง เมื่อคุณยังยากลำบากทางการเงิน แม้ว่าคุณจะทำตัวเป็นคนดี ก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครสนใจคุณ แต่เมื่อคุณเริ่มชนะการแข่งขันหรือว่าการแข่งแย่ง คุณได้งานใหญ่ คุณทำเงินได้มากมาย คุณมีชื่อเสียงมากขึ้น จู่ๆทุกคนก็จะหันมาสนใจอย่างรวดเร็ว ความคิดในการเอาตัวรอดและให้ได้รับการยอมรับนี้ กลายเป็นแรงผลักดันให้ผู้คนทำทุกอย่างเพื่อชัยชนะ แม้ว่าจะหมายถึงการใช้ความรุนแรงต่อคนอื่น หรือว่าการทำสิ่งที่ไร้ความเมตตากรุณาก็ตาม ผู้คนจำนวนมากพากันคิด พากันเชื่อ และก็ยอมรับว่า หากคุณใจดี แต่คุณไม่ก้าวไปข้างหน้า ผู้คนก็จะเพิกเฉยต่อคุณ แต่ถ้าคุณโหดร้าย แต่ประสบความสำเร็จ พวกเขาก็ให้ความสนใจ มันเป็นบทเรียนชีวิตที่ทำใจยากที่จะยอมรับสำหรับคนบางคน และมันก็เป็นความจริงของสังคมทุกวันนี้นะครับ แล้วก็เป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไมผู้คนถึงไม่มุ่งความสนใจไปที่การสร้างและยึดมั่นในตัวตนที่ดีและแข็งแกร่งจากภายใน แต่กลับมามุ่งเน้นที่แค่ภายนอกแทนนะครับ เหตุผลข้อที่สาม ความดีของคุณไม่สำคัญ ถ้าคุณไม่รู้วิธีป้องกันตัวเองจากผู้ล่า ความดีนั้นเป็นสิ่งที่มีค่า แต่ว่ามันยังไม่เพียงพอที่จะทำให้คนที่รักษามันอยู่รอดได้เสมอไปในทุกสถานการณ์และสภาพสังคม คุณต้องรู้วิธีป้องกันตัวเองจากคนที่อาจจะเอาเปรียบคุณด้วย ความจริงที่ทำใจยอมรับได้ยากในตอนแรกก็คือ มีคนมากมายที่มองว่าความเมตตาเป็นจุดอ่อน และพยายามหาหรือว่าตักตวงประโยชน์จากมัน มันน่าเศร้าใจแต่มันก็เป็นเรื่องจริง แล้ววิธีแก้ปัญหาคืออะไร มันไม่เกี่ยวกับการทำลายตัวเองหรือว่าเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนไม่ดี แต่มันเกี่ยวกับความฉลาดและการเข้าใจชีวิตนะครับ การเข้าใจว่าโลกนี้มีผู้ล่า หมายความว่าคุณจะต้องระมัดระวังตัวมากขึ้น คุณยังสามารถเป็นคนดีได้ แต่คุณต้องสามารถยืนหยัดเพื่อตัวเอง และคุณต้องฝึกตัวเองให้รับรู้และโต้ตอบกลับได้ เมื่อมีคนพยายามหาประโยชน์จากคุณ ด้วยความจริงข้อนี้อาจจะทำให้บางคนไม่อยากจะแสดงด้านดีของตัวเองออกมา และคิดว่าจะปลอดภัยกว่าถ้าระวังตัวเอาไว้นะครับ เหตุผลข้อที่สี่ ภาพลวงตากลายเป็นเรื่องปกติ คนส่วนใหญ่ไม่รู้และไม่เข้าใจโครงสร้างของชีวิตที่อยู่ในจิตใจ พวกเขาเห็นและยอมรับแต่สิ่งที่เห็นด้วยตาและเกิดขึ้นเร็วทันใจ ชีวิตนั้นสลับซับซ้อนแล้วก็มีหลายอย่างเกิดขึ้นที่เรามักจะไม่เห็นหรือว่าเข้าใจเสมอไปนะครับ หลายๆคนใช้ชีวิตเหมือนอยู่ในฟองสบู่ ให้ความสำคัญกับความต้องการและการมีชีวิตรอดไปในแต่ละวัน พวกเขาอาจจะไม่ได้สนใจมอง ไม่ได้สนใจคิด ไม่ได้เรียนรู้ที่จะทำความเข้าใจภาพรวมที่ใหญ่ขึ้น อย่างเช่นโครงสร้างทางสังคม เศรษฐกิจ และการเมืองที่หล่อหลอมโลกของเรา การขาดความรู้ความเข้าใจนี้มันสามารถนำไปสู่การใช้ชีวิตในภาพลวงตาได้นะครับ ผู้คนอาจจะคิดว่าพวกเขาเข้าใจการทำงานของสิ่งต่างๆและระบบต่างๆในโลก แต่ที่แท้จริงแล้วพวกเขาเห็นเป็นส่วนเล็กๆของเรื่องราวหรือว่าความเป็นไปในโลกเท่านั้น นี่ไม่ใช่ความผิดของพวกเขา มันเป็นการยากที่คนเราจะไม่เชื่อประสบการณ์ของตัวเราเอง เรามักจะเชื่อสิ่งที่เราพบ สิ่งที่เราเห็น สิ่งที่ข้อมูลข่าวสารบอกเราว่าใช่ แต่จริงๆแล้วมุมมองที่จำกัดนี้นำผู้คนไปสู่ความเข้าใจผิดและการตัดสินใจที่ผิดมากขึ้นเรื่อยๆ ส่งผลให้ผู้คนขาดความลึกซึ้งในตัวตนของตัวเองมากขึ้นทุกวัน เหตุผลข้อที่ห้าที่ทำให้คนในยุคนี้รู้สึกไร้ตัวตนมากขึ้นก็คือ ผู้คนในยุคนี้อ่อนไหวจนง่ายต่อการถูกชักใยหรือว่าบงการ การหลอกลวงทำได้ง่ายๆ เพียงมุ่งเป้าไปที่ความรู้สึกอ่อนไหวของคุณ มากกว่าที่จะใช้ตรรกะหรือว่าเหตุผลนะครับ การแอบชักใยหรือว่าบงการนั้นมีเทคนิคที่มากมายแล้วก็ลึกซึ้งมากขึ้น มันเล่นกับอารมณ์และการรับรู้ของคน ไม่ใช่เล่นกับเหตุผลหรือว่าวิธีคิดที่ถูกต้อง ทำไมเรื่องนี้จึงสำคัญ ก็เพราะที่ผ่านมาแสดงให้เห็นแล้วว่า ผู้คนสามารถถูกชักจูงหรือว่าควบคุมได้ง่ายเพียงใด เราชอบคิดว่าเราตัดสินใจจากข้อเท็จจริง ความจริง และเหตุผลแท้ๆ แต่ที่จริงแล้วบ่อยครั้งกลับกลายเป็นว่าความรู้สึกและอารมณ์ของเราต่างหากที่ขับเคลื่อนเรา ไม่ใช่เหตุผลใดๆเลย แต่ว่าคนส่วนใหญ่นั้นไม่รู้ตัว ช่องโหว่จากความไม่รู้แล้วมั่นใจว่ารู้นี้ ส่งผลให้ผู้คนถูกครอบงำโดยคนที่เก่งในการบงการ ชักใยหรือว่าปั่นหัวคนอื่น คนเหล่านี้รู้วิธีเป็นอย่างดีว่ากดปุ่มไหนแล้วทำให้ง่ายต่อการนำทางผู้คน ไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งที่พวกเขาต้องการ กดปุ่มไหนที่ทำให้ผู้คนสร้างนิสัยที่ถูกกำหนดหรือว่าชักจูงโดยอิทธิพลภายนอก มากกว่าค่านิยมและความเชื่อจากจิตใจของตัวเอง เมื่อผู้คนยุคนี้ถูกล้วงความลับของจิตใจไปได้แล้ว สิ่งที่พวกเขาทำก็คือเดินตามคนที่กดปุ่มพวกเขาไปตามทิศทางที่ถูกกำหนดเท่านั้น แต่ในเวลาเดียวกัน เขาก็ยังเข้าใจผิดและเชื่ออย่างมั่นคงว่าตัวเองคิดและกำหนดชีวิตของตัวเอง ทั้งๆที่เขากำลังถูกคนอื่นนำไปนะครับ ข้อหก ผู้คนมีความคาดหวังที่บ้าคลั่งและขาดความซื่อสัตย์ ความคาดหวังในชีวิตทุกวันนี้มีสูงมาก ทุกคนต้องการสิ่งที่ดีที่สุด และต้องการเดี๋ยวนี้เลย ไม่อดทนและไม่รอทั้งสิ้น ความกดดันที่จะได้เร็ว สมหวังเร็ว ได้สิ่งที่ดีที่สุดกว่าคนอื่นเร็วๆ ในทันทีทันใด นำไปสู่การขาดความซื่อสัตย์ ผู้คนคอยมองหาและสร้างทางลัด แหกกฎ หรือแม้แต่โกหกหลอกลวง เพื่อให้เป็นไปตามความคาดหวังเหล่านี้ เพราะผู้คนทุกวันนี้รู้สึกเหมือนวิธีเหล่านี้เป็นหนทางเดียวที่พวกเขาจะได้มา สภาพแวดล้อมที่มีความคาดหวังสูงและความซื่อสัตย์ที่เบาบางนี้ ส่งผลต่อการสร้างนิสัยที่ดีของผู้คน พวกเขาอาจจะเริ่มคิดว่าการทำทุกอย่างโดยไม่คำนึงถึงวิธีการ เพื่อให้ตัวเองได้ก้าวหน้าเร็วกว่าคนอื่น ดีกว่าคนอื่นนั้นเป็นเรื่องปกติ ทัศนคตินี้สามารถนำไปสู่การขาดความซื่อสัตย์และขาดความเคารพต่อคนอื่น เพราะว่าผู้คนจำนวนมากให้ความสำคัญกับการได้อะไรๆตามความคาดหวังเอาไว้ก่อน มากกว่าจะคอยรักษาความภาคภูมิใจว่าตัวเองเป็นคนดี เหตุผลข้อที่ เจ็ด เพราะคนเราขาดความรู้ในการป้องกัน แก้ไข หรือว่าหลีกเลี่ยงปัญหา เหตุผลอย่างหนึ่งที่ผู้คนอาจจะดูเหมือนไร้ตัวตนในยุคนี้มากขึ้น ก็คือการขาดความรู้ พวกเราหลายคนไม่รู้ว่าจะป้องกันหรือว่าแก้ไขปัญหาที่เราเผชิญอยู่ได้อย่างไร เราไม่รู้แม้แต่วิธีหลีกเลี่ยง เราไม่ได้ถูกสอนวิธีที่จะจัดการกับประเด็นขัดแย้งทางอารมณ์ สังคม หรือว่าจริยธรรมที่ซับซ้อน ดังนั้นเมื่อต้องเผชิญกับทางเลือกที่ยากลำบาก ผู้คนอาจจะไม่ได้ตัดสินใจได้ดีที่สุด หรือว่าถูกต้องที่สุด การขาดความรู้นี้สามารถนำไปสู่ข้อผิดพลาด หรือว่าการตัดสินที่ไม่ดี ซึ่งถือได้ว่าเป็นการขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง มันไม่ได้เกี่ยวกับการเป็นคนดี หรือว่าคนเลวเสมอไป บางครั้งมันก็แค่การไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องทำอะไร ซึ่งอาจจะส่งผลให้ผู้คนทำในสิ่งที่ไม่สะท้อนตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง ข้อ แปด ความไม่รู้ต่างหากที่เป็นศัตรูของเรา ไม่ใช่ปัญหาที่เราต้องเจอ คนส่วนใหญ่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเมื่อใดที่ความไม่รู้กำลังทำให้คุณเสียความเป็นมนุษย์ไป ความไม่รู้เป็นปัญหาใหญ่ ไม่ใช่แค่ปัญหาที่เราเผชิญเท่านั้นที่เป็นปัญหา แต่เรายังไม่รู้จักความไม่รู้ของเราดีพอ การขาดความรู้นี้สามารถนำไปสู่อันตรายต่อผู้คนโดยที่ไม่รู้ตัว พวกเขาอาจจะคิดว่าพวกเขากำลังทำสิ่งที่ถูกต้อง หรืออาจจะไม่คิดถึงผลที่ตามมาจากการกระทำของพวกเขาเลย ความไม่รู้นี้สามารถที่จะส่งผลเสียได้ มันนำไปสู่การเข้าใจผิด ความขัดแย้ง และทำร้ายความรู้สึก ผู้คนอาจจะถูกมองว่าไม่ใส่ใจคนอื่น หรือไม่ก็เห็นแก่ตัว แต่บางครั้งพวกเขาก็ไม่รู้อะไรไปมากกว่านี้จริงๆ เป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไมการสร้างและรู้จักตัวตนของเราเอง จึงเป็นสิ่งที่ท้าทายในโลกยุคปัจจุบัน ข้อ เก้า ทุกสิ่งที่ผิดต่อโลกย่อมเกี่ยวข้องกับมนุษย์ที่อยู่ตรงกลาง สุดท้ายนี้สิ่งสำคัญก็คือต้องรู้และเข้าใจว่ามนุษย์เป็นศูนย์กลางของปัญหาส่วนใหญ่ของโลก ไม่ว่าจะเป็นความโลภ ความเข้าใจผิด ความขัดแย้ง หรือว่าความเสียหายต่อสิ่งแวดล้อม มันมักจะกลับมาที่การกระทำและการตัดสินใจของมนุษย์ทั้งนั้น นี่ไม่ได้หมายความว่ามนุษย์ทุกคนเป็นคนไม่ดี แต่มันย้ำถึงบทบาทของคนเราในการสร้างและแก้ไขปัญหา บทบาทของมนุษย์ในประเด็นต่างๆของโลก สามารถส่งผลต่อการสร้างนิสัยได้ ผู้คนอาจจะดูถูกเหยียดหยามความดี หรือว่าไม่แยแสที่จะคิดแบบคนดีอีกต่อไป โดยคิดว่าไม่มีประโยชน์ที่จะพยายามเป็นคนดีในโลกที่เต็มไปด้วยปัญหาและคนที่ชั่วร้ายเห็นแก่ตัว หรือว่าพวกเขาอาจจะรู้สึกหนักใจ ทุกข์ใจ จนไม่รู้ว่าจะมีส่วนร่วมกับโลกนี้ในด้านบวกได้อย่างไร มันเป็นสถานการณ์ที่ซับซ้อนและชวนให้ท้อถอย แต่การทำความเข้าใจบทบาทของเราในแต่ละสถานการณ์นั้น เป็นสิ่งสำคัญสำหรับการสร้างตัวตนที่แข็งแกร่งและมีความหมายของเรา โดยสรุป การพังทลายของตัวตนมนุษย์ที่เกิดขึ้นกับคนในสังคมสมัยนี้จำนวนมาก สามารถเกิดขึ้นได้จากปัจจัยที่ซับซ้อนหลายอย่าง การมุ่งหาความสำเร็จอย่างไม่หยุดยั้ง มักจะมาบดบังคุณค่าทางศีลธรรม ในขณะที่การอยู่รอดในโลกที่มีการแข่งขันสูง บางครั้งก็จำเป็นต้องมีความโหดร้าย การขาดความตระหนักรู้เกี่ยวกับโครงสร้างของชีวิตที่อยู่ลึกลงไปในจิตใจ ควบคู่ไปกับความคาดหวังที่สูง และจิตใจที่อ่อนไหวต่อการถูกบงการ ส่งผลให้การพัฒนาตัวเองกลายเป็นเรื่องที่ยากและก็ซับซ้อนยิ่งขึ้น ยิ่งไปกว่านั้น ความไม่รู้มักจะทำให้เกิดปัญหาโดยไม่ได้ตั้งใจ ท้ายที่สุดแล้วเป็นที่ชัดเจนว่าปัญหาที่กำลังรบกวนโลกอยู่นั้น เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมของมนุษย์อย่างลึกซึ้ง และเราสามารถสร้างตัวตนที่แข็งแกร่งขึ้นมาในโลกนี้ได้ ด้วยความสำคัญของการดึงสติตัวเอง ใคร่ครวญ และการพิจารณาอย่างมีจริยธรรมในการเดินทางตลอดชีวิตของเรา ขอให้ทุกคนมีตัวตนที่แข็งแกร่ง ไม่ไหลไปตามโลกอย่างสเปะสปะไร้จุดหมายไปวันๆนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และคุณชอบ ขอกำลังใจให้ช่อง Unlimited Mindset ด้วยการช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็ร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ